ลงมาสวนแต่เช้า ดูสมุนสองตัวนี่ค่ะ หยอกกัดกัน หยอกกัน หยอกที่ไหนก็ไม่หยอก แดดร้อนแต่เช้าเลยค่ะ ถ่ายแมวให้ดูนะคะ ถ่ายแมวสองตัว คนละแม่เลยนะคะเนี่ย แต่ว่าสีเดียวกัน ตัวหนึ่งตัวผู้ ตัวหนึ่งตัวเมีย ดูความน่ารักของแมวนะคะ ได้กำขาไว้ มันจะตก มันดื้อหลาย บุญ น้องมี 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 หลับแล้วเหรอ น้องหลับแล้วเหรอ โอ้ย <laughs> เอาเอาเอา เอา เอาลงไปนอนล่างนู้น นี่แหละค่ะเพื่อน เพื่อน นอนก็นอนด้วยกัน นอนด้วยกันทุกวัน แต่ก่อนนี้จะแพ้ขนแมว เลี้ยงแมวทีไร จะไม่สบาย แต่มาเลี้ยงตัวนี้ ไม่เป็นไร สองตัวนี้ไม่เป็นไร เพราะว่าเลี้ยง เอาอาหารให้กิน แต่ก่อนจะเลี้ยงแบบ กินแบบธรรมชาติมันก็จะ ขนร่วง อันนี้ก็ร่วงแต่มันร่วงไม่เยอะ แต่ก็ไม่เป็นอะไร แต่ก่อนนี้เลี้ยงแมวนี่จะป่วย ตัวเองเนี่ยจะป่วยเอง <laughs> ร้อนค่ะเหงื่อแตก รดน้ำพริกมะเขือ ปลูกยากจังเลย มันแล้งมันไม่มีฝน ธรรมชาติ โดนฝนมันถึงจะสวยงาม วันนี้มันไม่ใช่น้ำธรรมชาติมันก็เลยน้ำมีกรดมีด่าง มันก็เลยไม่ค่อยงามรดน้ำเช้าเย็นก็ไม่ขึ้น หรือเป็นที่คนปลูกก็ไม่รู้ คนปลูกมันปลูกอะไรไม่งาม บางคนนี่ปลูก อะไรก็งาม ได้กินลูกดก หว่านไปก็ได้กินแล้ว นี่เป็นคนมือร้อนหรือเปล่าไม่รู้ ปลูกอะไรไม่ค่อยได้กิน แต่ใจเอาเฉยๆ ใจรัก แต่ปลูกไม่งาม ปลูกผัก ปลูกมะเขือ ปลูกอะไรก็ไม่งาม แมวน้อย นี่ นอนเป สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ่ายคลิปสั้นๆ หัดถ่ายที่ถ่ายลงเฟซ หัดถ่ายลง YouTube ค่ะ เราจะได้ชินกล้อง หากใครรำคาญก็ขอโทษนะคะ เพื่อความชำนาญ ขอโทษนะคะ หากใครเห็นแล้วรำคาญตา ขอบคุณค่ะ มีใครเข้ามาดู